สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะได้มาติดตามภารกิจท่านองคมนตรีค่ะ ที่ได้เดินทางไปติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะคะ โดยพลเอกกัปนาถรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมด้วยนางสุพรตรีนรินทร์รองเลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งปาหนันหมู่ที่สองตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการฝายคลองลิพังอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยรับฟังสรุปผลการดำเนินงานและการต่อยอดโครงการจากผู้แทนกรมชลประทานและจังหวัดตรังพร้อมพบปะราษฎรและดูจุดจ่ายน้ำเพื่อส่งน้ำให้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งปาหนันและราษฎรบ้านท่าเขาหมู่ที่สองโครงการฝายคลองลิพังนะคะก็ตั้งอยู่หมู่ที่ห้าตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่นายจิตหนูมาดประธานกรรมการบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลลิพังได้ขอพระราชทานโครงการระบบประปาภูเขาเพื่อส่งน้ำไปช่วยเหลือราษฎรรวมหกหมู่บ้านที่ประสบความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคโครงการดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สามารถช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ตำบลลิพังจำนวน แปดร้อย ครัวเรือน ประชากร สี่พัน คน มีน้ำใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งกลุ่มบริหารจัดการการใช้น้ำเพื่อให้การใช้น้ำเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกครัวเรือน นอกจากนี้คณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดจัดทำโครงการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยต่อยอดโครงการฝายคลองลิพังพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติบริเวณแหล่งต้นน้ำให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์และเกิดความสมดุลทางระบบนิเวศขยายพื้นที่รับน้ำไปยังหมู่ที่เจ็ดจัดทำแหล่งเรียนรู้ชุมชนเกี่ยวกับการพัฒนาตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่เพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือนจากนั้นองคมนตรีและคณะนะคะได้เดินทางไปยังศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริเยี่ยมชมสภาพพื้นที่โครงการพร้อมกับปล่อยปลาและปลูกต้นไม้เพื่อสร้างความชุ่มชื้นต่อไป นอกจากนี้นะคะทางองคมนตรีและคณะได้เดินทางไปยังบริเวณโรงกรองน้ำและระบบจ่ายน้ำโครงการก่อสร้างระบบประปาบ้านผัง สิบหก พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลเพื่อรับฟังสรุปผลการดำเนินงานโครงการและบริหารจัดการน้ำในพื้นที่โครงการค่ะการนี้องคมนตรีและคณะนะคะได้เยี่ยมชมสภาพพื้นที่โครงการโครงการก่อสร้างระบบประปาบ้านผัง สิบหก พร้อมระบบส่งน้ำซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้ราษฎรจำนวน เก้า หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล จำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม คน มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี โดยมีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระบบประปาบ้านผัง สิบหก บริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่งผลให้ราษฎรมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ จากนั้นคณะก็ได้เดินทางไปยังบริเวณโรงบรรจุน้ำดื่มชุมชนอำเภอมะนังบ้านผัง สิบห้า หมู่ที่ เจ็ด ได้รับฟังสรุปผลการดำเนินงาน ซึ่งนำน้ำจากโครงการก่อสร้างระบบประปาบ้านผัง สิบหก อันเนื่องมาจากพระราชดำริมาใช้เป็นน้ำต้นทุนในการผลิต เนื่องจากคุณภาพน้ำผ่านเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำดื่มโดยจำหน่ายให้แก่สมาชิกและบุคคลทั่วไป และยึดหลักน้ำดื่มสะอาดราคาเป็นธรรม การนี้องคมนตรีก็ได้พบปะพูดคุยกับราษฎรและกลุ่มบริหารจัดการน้ำนะคะ นี่ก็คือในส่วนของภารกิจท่านองคมนตรีค่ะ ที่ได้เดินทางนะคะ ไปยังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ และเรื่องราวต่อมานะคะ เรามาดูกันในส่วนของการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อชี้แจงแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะในส่วนของการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อชี้แจงแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริฉบับที่ เจ็ด นะคะ ก็จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้อง สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชั้น ยี่สิบ อาคารเฉลิมราชกุมารี หกสิบ พรรษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีนายจรัญธาดากาญสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานในพิธี เปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการชี้แจงแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริฉบับที่ เจ็ด การสัมมนาครั้งนี้ค่ะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้ผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆนะคะ นักวิชาการ องค์กรภาครัฐ เอกชน เครือข่ายต่างๆ รวมทั้งภาคประชาชนรับทราบ แล้วก็แปลงแผนไปสู่การปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมให้ประโยชน์กับหญ้าแฝกนะคะ ตั้งแต่ระดับนโยบายจนถึงระดับปฏิบัติค่ะ อันจะส่งผลให้ทุกภาคส่วนนะคะ ได้ร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างยั่งยืนยิ่งขึ้นไปโดยโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้นะคะ ดำเนินงานภายใต้กรอบของแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาโดยตลอด นับตั้งแต่แผนแม่บทฉบับแรกก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบันก็มีแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกมาแล้วทั้งสิ้นจำนวน หก ฉบับ สำหรับแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้มีไว้นะคะสำหรับใช้ในระยะเวลา ห้า ปีก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยนำเสนอหญ้าแฝกในฐานะนวัตกรรมทางสังคมที่เกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนก็คือสนองแนวพระราชดำริการใช้หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมี สาม ยุทธศาสตร์ที่สำคัญค่ะได้แก่ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการสืบสานวัฒนธรรมการใช้หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำตามแนวพระราชดำรินะคะยุทธศาสตร์ที่สองคือการรักษาเผยแพร่และสร้างองค์ความรู้การใช้หญ้าแฝกไปสู่นวัตกรรมเพื่อสังคมและยุทธศาสตร์ที่สามค่ะคือการต่อยอดขยายผลสู่การเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายในระดับชุมชนสังคมประเทศและนานาประเทศตามปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งนี้การจัดทำแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริฉบับที่เจ็ดนี้นะคะก็เกิดขึ้นจากการดำเนินงานร่วมกันระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและสถาบันวิจัยสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นและความเห็นชอบจากคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริคณะอนุกรรมการด้านวิชาการและติดตามประเมินผลนะคะคณะอนุกรรมการด้านการส่งเสริมขยายผลเผยแพร่และประชาสัมพันธ์มาโดยลำดับรวมถึงภาครัฐเอกชนประชาชนและเครือข่ายคนรักแฝกจนกระทั่งการจัดทำแผนแม่บทการพัฒนารณรงค์การใช้หญ้าแฝกฉบับที่เจ็ดนี้เนี่ยได้สำเร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยและพร้อมที่จะขับเคลื่อนแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกฉบับที่เจ็ดไปสู่การปฏิบัติการตามแนวพระราชดำริเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะนั่นก็คือในส่วนของการสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะคะเพื่อเป็นการชี้แจงแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ และเรื่องราวสุดท้ายที่จะนำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของผลสำเร็จจากการจัดแสดงไทยพีวิเลียนค่ะในเทศกาลประจำปีของรัสเซียนะคะพร้อมกับมีการผลักดันศักยภาพด้านอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทยในเวทีสากลค่ะทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่นชมความสำเร็จค่ะการจัดแสดงไทยพีวิเลียนในเทศกาลรัสเซีย Creative Week Moscow Fest ณ สวนสาธารณะกอร์คีพาร์คนะคะกรุงมอสโกสหพันธรัฐรัสเซียเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะโดยไทยเป็นประเทศเดียวที่ได้รับเชิญให้ร่วมจัดแสดงผลงานในเทศกาลสำคัญประจำปีของกรุงมอสโกนะคะก็แสดงถึงความนิยมในเอกลักษณ์และก็วัฒนธรรมความเป็นไทยพร้อมกับนำเสนอศักยภาพด้านอุตสาหกรรมเศรษฐกิจการสร้างสรรค์ของไทยในฐานะสังคมแห่งนวัตกรรมและความสร้างสรรค์นะคะ Innovation and Creative Society โดยการจัดแสดงไทยพีวิเลียนในครั้งนี้ก็เป็นความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคสถาบันการศึกษาไทยสี่แห่งค่ะได้แก่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมอสโกนะคะสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ Creative Economy Agency มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะซึ่งเทศกาลดังกล่าวนี้เนี่ยก็จัดขึ้นโดยสำนักงานอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาลมอสโกโดยในปีนี้ไทยได้มีการจัดแสดงภายใต้แนวคิด Creative Thai Festival Lively Thai in Moscow ซึ่งภายในงานค่ะได้มีการจัดแสดงผลงานที่แสดงถึงทิศทางการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของประเทศไทยได้แก่สิ่งทอแฟชั่นเครื่องประดับหัตถกรรมเซรามิกรวมถึงงานฝีมือนะคะที่แสดงถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นและภูมิปัญญาดั้งเดิมประยุกต์เข้ากับศิลปะร่วมสมัยเช่นการนำเสนอภูมิปัญญาของอาณาจักรล้านนาผ่านหัตถกรรมเครื่องไม้เคลือบด้วยยางรักเครื่องปั้นดินเผาบ้านเมืองกรุงรวมถึงสิ่งทอถักสีเรืองแสงนะคะแล้วก็การนำเสนอมรดกทางวัฒนธรรมของอาณาจักรลังกาสุกะผ่านลวดลายบนผ้าบาติกพร้อมทั้งนำเสนอวิถีชีวิตผ่านแผ่นพับค่ะเช่นเรือกอและวาวบุหลันนะคะหนังตะลุงเครื่องรางกงนกแล้วก็เครื่องจักสานนอกจากนี้ยังได้นำเสนอตัวอย่างภาพยนตร์ค่ะเกมแอนิเมชันไทยซึ่งสนับสนุนโดยสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติสมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทยนะคะและสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยค่ะ โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะก็ได้รับเสียงตอบรับและความสนใจเป็นอย่างมากจากผู้เข้าชมผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนด้านวัฒนธรรมผู้ประกอบการด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะหรือว่าบล็อกเกอร์ชาวรัสเซียและสื่อมวลชนต่างๆต่อผลิตภัณฑ์แฟชั่นสิ่งทอของไทยที่นำเอาวัสดุท้องถิ่นมาแปรรูปพัฒนาต่อยอดด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะคะรวมถึงเปิดโอกาสให้นักออกแบบของไทยและก็รัสเซียค่ะได้ใช้งานดังกล่าวเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ แล้วก็สร้างเครือข่ายระหว่างกันค่ะ ซึ่งสามารถต่อยอดทางธุรกิจนะคะ รวมถึงการสร้างความร่วมมืออื่นๆเป็นประโยชน์ร่วมกันในอนาคต สอดคล้องกับข้อมูลดัชนีการสำรวจศักยภาพด้าน ซอฟต์พาวเวอร์ ทั่วโลกนะคะของ Brand Finance ซึ่งไทยเองเนี่ยก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันไทยอยู่อันดับที่ สี่สิบเอ็ด จากจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศ แล้วก็คาดการณ์ค่ะว่ามูลค่าของตราสินค้า Brand Value ของไทยเนี่ยจำนวน ห้าร้อยหกพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นนะคะว่าความสำเร็จในครั้งนี้จากผลตอบรับดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนสำคัญในการที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในด้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น โดยรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับนโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะหรือว่า Creative Economy ใช้ความคิดสร้างสรรค์บนพื้นฐานองค์ความรู้ที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นไทย เชื่อมโยงต่อยอดถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ รวมทั้งนำเสนอนะคะในงานเทศกาลต่างๆ เพิ่มโอกาสให้ผลิตภัณฑ์ไทยเป็นที่รู้จักในตลาดโลกต่อไปด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย โดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี และที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ